ยำมักปีวะนี่ บ้านๆนะแต่แซ่บนะซุปผัก เออเนื้อบองมีขนมบาบิน กิโลถ้าได้ตัวปอง
อันนี้มันแมงเผาอัน
แมงเผาอะ
เนื้ออันนี้สดๆอันเนี้ย
อันนี้ อ้าว
เดี๋ยวไปจืด
ตลาดเช้าใจกลางนครหลวงพระบาง มื้อนี้จะมีอาหารกันกินอะไรเดี๋ยวเราไปย่างส้มนำกันเลย อ่าอยู่นี่ก็มีขายอาหาร อาหารสุกเลยแบบบานๆนะ มีแจ่วมีมะคอ ไปบายเนาะคอ มะคอ นี่ยำยำมักปีวะนี่ อ่าแซ่บเนาะ ยำมักปีซุปใบม่วงซุปผัก ส้มผักกาด อ๋อแต่แซ่บนะนี่อาหาร คนนี้ ก็เฮ็ดมาใหม่ๆนี่ อันนี้มักมี มักมีอ่อนนะไปแกง มะเขือ มะนาว นอกบงน้อยได้สนะ
เพื่อจิตใจสดได้เลย
โอ้อันนี้นั่งยำ ขายเป็นมัดเป็นโล เป็นโล
เป็นมัดหกมัดห้าสิบ
นั่งยำ ก็จะตัดใส่ท่งแล้วนะตอนนี้เราไปจืดได้เลยนะ ท่งถ้าได้เลย สามสิบพัน นั่งยำ ไปจืดนะผมตัดแล้วไปจืดได้เลยนะ ผักผักกูด ใช่เลยนะ
ขีดหนึ่งสามสิบห้า
ไข่หมด
ฮัลโหลมาเอามาเอาแม่อีรุ่นมันเอามาบักหลายๆ
บางเล่าลาวบางเล่า หวาน โอ้ยคือ มีนอ ไข่มดแดง หมากซีดา เป็ด มีเป็ดมีไก่ได้ไก่ลาดนะ ໂອ້ ອັນນີ້ຫຍັງ ປາ ສົ້ມປາມາ
อ่า
ໂອ້ ນີ້ສົ້ມປານ້ຳຂອງເນາະ ອັນນີ້ໝາກຫຍັງ ໝາກນ້ຳມັນ ອ່າ ເປັນອັນນີ້ເນາະ ໝາກນ້ຳມັນ ມັນກໍຈะມີໄຂ່แคนแก้วบอง ອັນນີ້ງາດຳ ງາດຳ ງາຈຽງນະນີ້ນະ ເຫັນເພິ່ນເອົາໄປຕຳ ຕຳບາຍເຂົ້ານະ ງາຈຽງ ມີງາຂາວແລ້ວ ໝາກແຄນ ໝາກແຄນ ໄຂ່ແຄນ ໂອ້ ອັນນີ້ເຫັດນີ້ ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນເຫັດເພິ່ນປູກເອົານະນີ້ ເຫັດ ບາງຊ່ວງນີ້ກໍຈะມີເຫັດປ່ານະ ເຫັດປ່າທຳມະຊາດ ໂອ້ อันนี้หนอ ช่วงนี้จะมีหนอ หนอหลั่นนะ โอ้ ใหม่ๆเลยนะเพิ่นปอก ปอกใหม่ๆเลย กิโลเท่าได้ตัวปอง
เออโลละแสน
โลละแสนนะ อ่า หนอหลั่นเนาะยามนี้เนาะ มาแต่ไสนี่หนอเนี่ย
หน่ออันนี้มาทางเมืองเฮียม
เป็น อ๋อ
หน่อบ้าน
หนอหลั่น อืม แซ่บเลย คือขายขนม ตอนนี้เพิ่นจะเอามันต้นมาเฮ็ดนะ อันนี้ขนมบ้าบิน เพียงง่ายๆนะ แต่ว่ามันจะตัดขายเพียงน้อยนะนี่นะ เพียงน้อยขนมบ้าบิน อันนี้ขนมหม้อทอดเนาะ ขนมที่ขึ้นชื่ออยู่ที่หลวงพระบางนะ มันขายในถุงเท่าไหร่กันนะ
ต้องสิบพัน
ถุงสิบพัน ขนมบ้าบินนะเพียงเท่าไหร่
บาบินต้องสามสิบอันนี้เพียงแปดพัน
เพียงแปดพัน อ๋อ เอา เอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้ ขนมหลวงที่ขึ้นชื่ออยู่ที่หลวงพระบางเลยนะ
บ่าวอันนี้สองอันสิบห้านี่นะ
สองอันสิบห้าโอเค
จ้ะ เป็นสาวห้า
ขนมอันอันนี้มันยังเนี่ย
อันนั้นน้ำอ้อยกะทิ
โอ้น้ำอ้อยอ่าน้ำอ้อยกะทิมาอืมนี่นะแซ่บเนาะท่งได้ได้เนี่ย
อันนั้นสาวพัน
สาวพันอ่านี่นะอันนี้มันขนมบาบินหม้อทอดนะอ่าวันนี้ปลาแห้งอืมโอ้นี่มันยังปลาป้าเนี่ยไข่ไก่ลาดนะอ่ามีซีนแห้งนะมีลูกกระหอกนะเห็ดออล่ามนะแซ่บอันนี้น้ำผึ้งอ่าน้ำผึ้งป่าเนาะสดๆเลยว่าอันนี้มันยังเห็ดกระแจเวียนอ่าอันนี้นะเป็นยานะนี่นะมีเอียนนะอันนี้เอียนอ่าตัวใหญ่มีเอียนน้อยนะไปซื้อไปปล่อยก็ได้นะเอียนมีหมากม่วง
พวกเอ้ยแม่เฒ่าค่อย
โอ้น้ำแจ่วนะแจ่วปลาแดกอันนั้นนะโอ้ซุปซุปหน่อมากมีนะอาหารแบบบ้านๆนะแต่แซ่บนะซุปผักอันนี้ซุปผักรวมนะจะมีหน่อนำนะมีลาบเทาต้มผักกาดนี่นะโอ้มีสาลีนะนี่นะอันนี้หางเพิ่งสดๆเลยเอาไปปิ้งนะปิ้งหางเพิ่งโอ้นี่แมงไม้วะน่ะอ้าวจืดเนาะนี่เนาะแมงเลยเนาะ
อันนี้มันแมงเผาอันเนี้ย
แมงเผาอ่ะอ่า
แมงเผา
มันไม่เคยกินนะแมงเผา
เดี๋ยวเราก็ไปทอด
ค่ายเป็นโลป่ะ
แม่น
อ่าโลเท่าได้มันค่าย
โลนึงโลนึงเส้นห้า
โลหนึ่งแสนห้าว้าวนะเฮ็ดได้เอาในไตเอาวะ
อันนี้น่ะ
เลย
เอาไปติดเอาวะ
เอาไปติดเอา
เอาไปเอาไปอันปัก
อ่า
สั่งแล้วเขาก็ติดเอา
อ่า <laughs> อันเจอห้องดังๆท่านนั่นบ่
เทียบอ่ะ
อืมอันนี้เป็นอึ่งเลยนะเนี่ย
โอ้อันนี้สุกแล้วบ่สุกเทื่อ
อันไหน
อันนั้น
อันเนี้ยอันนี้บ่สุกเทื่ออันนี้สดสดอันเนี้ย
อันนี้อึ่งเนาะอ้าว
เจ้าไปจืนเอาโอ้ มาสิบตอนนึงมึงดูเป็น
ฝนตกแล้วก็จะมีอึ่งเนาะ
โอ้
เนาะ อ่า
คนติได้ละเมื่อวานนี้นะ ฮะ วานนี้บ่แซ่บคนเตะ
ก็จะมีอาหารนะธรรมชาติก็มีหลายเนาะอยู่ที่ตลาดนี่ อันนี้เผานะงามๆเลยนะ จะเฮ็ดลาบเผา แซ่บนะลาบเผา
เอาเครื่องมัดอันนั้นนั่นบ่เอาละ จะไปซื้อ
เอ้ยมีข้าวต้ม
ขนมบ
ข้าวต้มขนมนะ
่
สังขยา ข้าวกำ
ยำหน่อไม้
เอออันนี้
คะน้าบดบอน
ซุปหน่อไม้ เอออาหาร
อาหารบ้านเรา
<laughs> แซ่บเลยนะเลย
อาหาร
อาหารบ้านเฮานะ ก็จะมีพืชผักนะ โอ้อันนี้นก อันนี้นะนกธรรมชาติ อืม ราคาอย่างนี้สุกมักมีมั้ยนี่นะ อันนี้สุกมักมี อ้าวอันนี้ขายอาหาร อืม ซีนหมูไส้อั่ว มีแจ่วนะอย่างนี้นะหลายอย่างเลย
แม่นแหละแจ่วบองก็มี
แจ่วบองแจ่วน้ำปู อ่า อันนี้หมูแหนมนะ
อันนี้มันสิ้นบททอด เออเอา เอาสิบห้าพัน เอาแต่เอาแต่ก้อน
มี
เออเขาตัดให้
อาหารแบบบ้านๆ
สิบสี่กันนะ
โอ้ แจ่วบองไข่แผ่นเนาะ ก็มี
ไปเสื้อเหรอ
อ้าวอยู่นี่นะแจ่วบอง เป็นให้สืบได้เลยนะ
ซิมซิมเจ้าซิมได้ซิมรส
เออสืบได้นะนี่นี่
มีส้มจะเผ็ดน้อยเผ็ดไล่
มีข้าวเหนียวให้เสียมพร้อม
เออ
<laughs> โอ้แต่แซ่บเลยนะนี่นะ ใส่นั่งเนาะ เออแจ่วบอง มีปลา ปลาแม่น้ำคลองเนาะปลาธรรมชาติ
เออเมื่อคืนนี้เอาเล็กยัง โอ้ย อยู่ในเครื่องว่ะ
อันนี้กุ้ง กุ้งแม่น้ำคลอง อืม นี่นะ พืชผักหลายๆอย่างเนาะอาหาร
ว่าเพื่อนน้อย
อันนี้ปูแล้วนี่นะ
เจ้านะเอามาทิมเพียปลาไหม
ปูอ๋อนี่นะแมงไม้นะหลายๆนะ สุดยอดนะอาหารธรรมชาติมีหลายเลย เนี่ยนะคนก็จะมาล่อไล่นะตอนเช้านะก็จะมี อ่าชาว นครหลวงพระบางแต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยเนาะคนจะมา มารอสมตลาดนี้ทุกๆตอนเช้านะ เออทำนี่ แมงไม้ โอ้บ่จืดเนาะคันมักเนาะเนาะ เอออันนี้ปลา ปลาธรรมชาติ อืมอันนี้ก็ปลา มีหลายเนาะปลาอยู่ที่ ตลาดนี่นะ อ่าพืชผักแบบบ้านๆ อันนี้มัน อ่าอันนี้ปิ้งหางเพิงนะนี่ ปิ้งสดๆอยู่นี่ ก็จะมีตัวที่ว่าปิ้งแล้วเนี่ยซื้อซื้อไปปิ้งก็ได้นะปิ้งเองนะ อืม ค่ายน่ะได้เลยอันหนึ่ง
อันหนึ่งสาว
อันหนึ่งสามพันเนาะอ่าอ่ะตัวนี้ได้ตัวดิบนะ
ดิบที่หนึ่งสาว
ที่หนึ่งสามพัน
สองห้า
อ่า มีตัวดิบ ตัวสุกแล้วเป็นปิ้ง อ่าเคยซิมอยู่เนาะแซ่บเลยเนาะ หางเครื่องนะ โอ้อันนี้ต้ม ต้มตีนงัวอันนี้นะ ต้มเปื่อยๆนะแต่แซ่บเลยนะ
ยังยังยัง
อันนี้มากแตงมาก
เอาอึ่งเนอะอึ่งเนอะอีหมดแล้วเด้อ
เออ
หมดแล้วหมดเลยตัวอึ่ง
โอ้นี่อึ่งนะ
สองแสนห้า
หมดแล้วหมดเลยอ่ะ
อ่า
เออ
หมดแล้วบ่มีเลยอ่ะ
อันนี้อึ่งนะ
หมดแล้วบ่มี
มื้อนี้มาไหมน่ะ
กิโลหนึ่งสองแสนห้าอ้าว ฝนตกนะก็จะมีอึ่ง
เออฝนตกกันยังมีฝนบ่ตกกับบ่มี ฝนบ่ตกแล้วบ่มีแล้วบัดนี้
<laughs> อึ่ง ออกไล่นะว่าสองมือสามมือในฝนจะตกนะอยู่ที่ นครหลวงบางในอากาศเย็นดีนะ
อากาศสดชื่นอยู่
อ่าได้เข้า ข้าวข้าวปลานะ ปลาข้าวนมข้าวน้ำหวานนะอย่างนี้นะก็จะมีมักซุปมักมีนะมันนี้นะ อ่ามีสาลี
แม่ อันนี้ปนกันนะ
นะน้ำหวานนะ
กินอ่ะเจ๊เออพิเศษพิเศษ
ผัก
กินข้าว นะ
ไม่
กินอ่ะ กินอันซ่ามา
อันนี้เส้นข้าวปุ้น
ป้ากินอ่ะก็จี้หันซ่ามาให้
นุ่นปลาแห้งอันนี้ปลาแห้ง
ปลาแห้งปลาแห้ง
ปลาอย่างนี้
มีปลาซ่าแล้วก็มีปลานั่งปลาเก็ดกับปลานั่งปนกัน
อ๋ออืมนี่นะ ปลาแห้งนะ
ต้มไก่น่ะ ต้มไก่
กินจี้ ตามมาให้
也在一起。
อ่าพวกนี้ไข่ไก่นะอันนี้ไก่ลาด ไก่ลาดไก่งวง อ้าว